สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ setting FTP นะครับให้ภาพแต่งเองโดยอัตโนมัติผ่านโปรแกรม Lightroom ด้วยนะครับว่าวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยวันนี้เราจะใช้กล้อง EOS R นะครับจากทาง Canon นะครับซึ่งวิธีการต่อ FTP ของค่ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Sony Nikon หรือจะเป็น Fuji เรามีวิธีการ setup และตั้งค่าไว้ในหน้าเว็บไซต์ที่ตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆไปคลิกแล้วก็ลองไปดูได้นะครับว่าวิธีการตั้งค่า FTP เป็นยังไง แต่วันนี้เราจะใช้ Canon EOS R กันนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ มาดูวิธีการตั้งค่า FTP กับกล้อง EOS R กันเลยนะครับผมว่าตั้งค่ายังไงให้ภาพ ถูกส่งขึ้นคลาวด์โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ก่อนที่มันจะขึ้นคลาวด์เนี่ยมาแวะแต่งที่โปรแกรม Lightroom ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งสีแต่งแสงแต่งโทนภาพ เสร็จแล้วจะขึ้นไปที่คลาวด์ของ SiKram นะครับ แล้วก็ทำการไปสแกนรับรูปได้อีกต่อไปนะครับ โดยที่เป็นระบบแบบไม่มีสายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ต้องถอดเมมมาเสียบนะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับทำยังไง มาดูกันเลยครับ 1 ให้ไปที่เมนูก่อนนะครับ เลือกเมนูครับ ให้เราไปเปิดการ setting ของ Wi-Fi ก่อนนะครับผม ตอนนี้ Wi-Fi หน้านี้นะครับ ถ้ามันอยู่ตรงปุ่มนี้คือปิดนะครับ ให้เราทำการเปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ เพราะมันต้อง Connect กับ Wi-Fi นะครับ คือกล้องของเราให้ตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราที่มีโปรแกรม Lightroom แล้วก็มี Cloud ไว้ sync อยู่นะครับ ให้มันตรงกันนะครับผม ใช้ Wi-Fi ตัวไหนต้องเป็น Wi-Fi ตัวนั้นให้มัน sync กันนะครับผม หลังจากที่เราเปิด Wi-Fi นะครับ ให้เราไปที่ เมนูแรกนะครับ ไปค้นหา FTP Server นะครับ ซึ่งกล้องแต่ละรุ่นจะมี FTP Server อยู่แล้ว อยู่ที่ว่าหน้าตาเมนูมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราไปตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sony Nikon Canon Fuji อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ให้เราทำการ add ขึ้นไปใหม่นะครับผม โดยการแบบออนไลน์ตัวนี้นะครับ เมนูแรก มันจะทำการ search หาอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่า Wi-Fi ของเราเป็นตัวไหนนะครับ ให้เราเลือกหา Wi-Fi ของเรานะครับ ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เราทำการใส่ password นะครับ เป็น password ของ Wi-Fi นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ โอเคนะครับ ให้มัน connect กันนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะให้เรา Auto Setting นะครับผม แล้วก็ทำการกดเลือกไปตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นมันจะทำการหา Wi-Fi ของเราเจอนะครับ และให้เราทำการ setting FTP ต่อไปนะครับ โดยการกดที่ FTP อันแรกและกดโอเคครับ และตรงนี้ครับสำคัญเลยครับ FTP Server Address Setting อยู่ตรงไหนครับ มันจะอยู่ที่หน้าของ SiKram นะครับผม www.sikram.co นะครับ หน้า Setting Cloud นะครับผม แล้วก็จะอยู่ในที่ หน้าของ Cloud Sync FTP นะครับ นี่เลยครับ FTP Server ให้เราเอาตัวนี้นะครับ ไปใส่ sync อยู่ในกล้องนะครับผม CL CO หลังจากนั้นให้เรากดโอเคครับ โอเคแปลว่าตกลงนะครับ และ Port Number Setting ตัวนี้เป็น 00021 อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นค่าปกติอยู่แล้วนะครับ กดโอเคครับ และกดโอเคหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นกดโอเคหนึ่งครั้งครับ และตรงนี้ครับ ให้เราใส่ Login Username และ Password ครับ ถามว่า Username และ Password อยู่ตรงไหนครับ อยู่ที่หน้าเว็บของ SiKram นะครับ อยู่ตรง Cloud Setting นะครับ ตรงหัวข้อตามภาพตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเรานำทั้ง User และ Password มากรอกลงไปในนี้นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ เราใส่ User เสร็จ และ Password ครับ อยู่ที่หน้า Cloud ของเราเลยนะครับ ใน Setting ในเว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากเราใส่ Password เสร็จครับ ให้กดโอเคครับ และกดโอเคหนึ่งครั้งครับ และกดโอเคครับ หลังจากนั้นมันจะทำการค้นหาและก็เจอแล้วครับ กล้องของเราถูกเชื่อมต่อกับ Cloud ของ SiKram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi Setting อีกหนึ่งครั้งนะครับ และให้ไปที่ FTP Transfer Setting ตัวนี้นะครับ และให้เราไปดูก่อนนะครับว่ามันเปิดหรือปิดอยู่ ให้ทำการเปิดก่อนนะครับ ในหัวข้อต่างๆนะครับ เพื่อเปิดการใช้งานนะครับ FTP ขึ้นสู่ Cloud นะครับ จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะครับ Power Save นะครับ หลังจากนั้น เราทำการคลิกไปเพื่อพร้อมถ่ายนะครับ แต่ภาพยังไม่ถูกขึ้นเข้าสู่ Cloud ตามจุดหมายของมันว่ามันจะไปไหนนะครับ เราต้องไป setting ในคอมพิวเตอร์ของเราอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ setting ในคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เรามาที่ www.sikram.co นะครับ และเลือกไปที่หน้า Cloud นะครับ ทางหน้า setting ตรงนี้นะครับ เราจะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า FTP นะครับ การ sync อัตโนมัตินี่ครับ หน้านี้สำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามันสามารถส่งภาพมาแต่งก่อนจะขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็ยังมีหน้าที่เราสามารถ sync เข้าคอมพิวเตอร์ของเราโดยตรง โดยไม่ผ่านโปรแกรม Lightroom นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราทำการไปที่ sync เข้า Lightroom อัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆใช้ระบบปฏิบัติการตัวไหนเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Mac หรือ Windows ให้ลงโปรแกรมตัว Free File Sync ไว้ก่อนนะครับสำหรับ Windows กดลิงก์ที่ Windows ได้เลยครับ และเลือกทำการเลือกระบบปฏิบัติการของมันนะครับ Windows ให้เรากด Save ครับ และให้เรานะครับดับเบิลคลิกทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาให้เสร็จนะครับ โดยการกด next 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 จน finish นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เลือกพื้นที่อย่างนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บ next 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 จน Finish ครับ Finish แปลว่าจบครับ หลังจากเราลงโปรแกรมตัวนี้ติดตั้งไว้เรียบร้อยครับ ให้เรากลับไปที่หน้าข่าวของ SiKram นะครับ สิ่งสำคัญเลยครับ ให้เลื่อนไปดูข้างบนนะครับ สำหรับที่เราจะ sync เข้ามาสู่โปรแกรม Lightroom ไม่ต้องเปิดตัวนี้นะครับ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆที่ถ่าย sync FTP แบบไม่แต่งวิ่งเข้าตรงของ SiKram นะครับ ต้องมาเปิดตัวนี้แล้วก็เลือก Export ว่าจะไปลงที่อีเวนต์ไหนนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับผม ให้เรา ทำขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้เรานะครับมาทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ ต้องมี in และก็ต้องมี out ครับ ภาพเข้ามาสู่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็จะวิ่งเข้าสู่ SiKram เพื่อทำการแต่ง auto อัตโนมัติ ก่อนจะออกสู่ out แล้ว out ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวดันภาพทั้งหมดขึ้นคลาวด์อีกหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะดูซับซ้อนหน่อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูแบบละเอียดก็ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ New folder ขึ้นมาครับ สร้าง in photo ขึ้นมาครับ และ อีกหนึ่งโฟลเดอร์ครับ out photo ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นครับให้เปิดโปรแกรม Lightroom ครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Lightroom นะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับผม และให้เราเลือกไปที่ Auto Import นะครับ ก็คือการนำภาพเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ให้เรากด Auto Import Setting ครับ เพื่อเราต้องการ Setting นะครับ ให้เราไปกดติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการแบบ sync ตลอดเวลานะครับผมภาพก็จะถูกเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ตลอดเวลานะครับ และให้เราเลือก Choose ครับ ให้เรา choose ไปที่ หน้าเดสก์ท็อปที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ in photo ครับ ตรงหน้า destination ครับ ให้เราทำการเลือกที่มันแต่งภาพออกไปแล้วนะครับ ให้เราเลือก out photo นะครับ และสร้างชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น FTP อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อว่าเป็นโฟลเดอร์อะไรนะครับ FTP SiKram นะครับ สี กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่ไฟล์ครับ ให้เรากดไปที่ Plugin Extra นะครับ ให้เราเลือก SiKram Automation Import and Export ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเด้งหน้าต่าง Pop up มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เราไปที่ Cloud Setting ครับ ให้เรากดเปิด Sync ก่อนนะครับ และ User และ Password นะครับ ให้เราไปเอาจาก หน้า Cloud Setting นะครับ User นะครับ Copy นะครับผม นำมาใส่ในโปรแกรม Lightroom นะครับ และ Password ครับก็อยู่ตรงหน้า FTP Account ตรงนี้นะครับ กด Copy แล้วก็นำมาวางไว้นะครับ และเลือกโฟลเดอร์เก็บรูปครับ ภาพจะถูกวิ่งไปที่ โฟลเดอร์ in นะครับ อย่าลืมนะครับ ภาพมันจะถูกเข้ามา in นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ in photo กด select folder ครับ กดบันทึกครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดอะไรไปก่อนก็ได้นะครับ จากกล้องของเรานะครับ กดยิงเพื่อให้ภาพมันถูก sync ขึ้นมาก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโปรแกรมจะได้ reset หน้า setting ตรงนี้ใหม่ครับ ถ้าสมมุติว่ามีภาพเพื่อนๆอยู่ใน Memory ครับ มันก็จะถูกวิ่งขึ้นคลาวด์เหมือนกันครับ เช่นกันครับ ให้เราไปคลิกตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะขึ้นมาแล้วครับ ที่เราทำการ setting ไว้นะครับ FTP ที่เราทำการ setting ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่หลังจากมันแต่งเสร็จอ่ะมันจะมาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ FTP SiKram นะครับ หลังจากนั้นให้มาเลือก SiKram Export Folder นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Cloud ของเรานะครับ ที่จะถูกวิ่งออกไปนะครับ ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมใส่ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้คือ Cloud ของ SiKram ที่เราทำการ setting ไปเก็บภาพไว้ที่ไหนนะครับ ผมจะเอาไว้ใน SiKram Moment ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกให้ตรงกันครับที่ setting ของตัว Mountain Duck ตัวนี้นะครับ ไปเลือกตรงนี้เลือกตรงนี้นะครับ กด select กดบันทึกครับ และเราจะ run แล้วนะครับ กด run ครับ หลังจากนั้นเราสามารถกดภาพ จากหลังกล้องของเรานะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ แบบตัวอย่างนี้นะครับ ภาพก็จะถูกดึงขึ้นคลาวด์โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ผมจะลองถ่ายไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 21 ภาพนะครับ มันกำลังจะถูกดึงขึ้นมานะครับ จากโฟลเดอร์นะครับ นี่ครับ ภาพที่ผมเพิ่งถ่ายล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับ ภาพถูกขึ้นมาแล้วนะครับ เราอย่าลืม setting สีไว้ด้วยนะครับ Favorite นะครับผม โดยการกด add ตามที่เราเคย setting สีเอาไว้ครับ ให้เรา add เป็นตัวหลักนะครับ มันจะทำการแต่งสี auto โดยอัตโนมัติตามสีที่เราได้ทำการเซตเอาไว้เป็นหัวข้อแรกนะครับ พยายามเลือกเป็นแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ โปรแกรมจะได้ไม่สับสนนะครับ นี่ครับ ภาพที่ผมถ่ายใหม่ล่าสุดเมื่อกี้นะครับ จากการยิงหลังกล้องนะครับ จาก FTP โดยที่ไม่ได้ต่อสายนะครับ ภาพก็จะถูกเรียกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามัน sync กันจริงหรือเปล่านะครับ โดยการที่ผมจะถ่ายน้องซีรีส์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่แบบไม่มีสายนะครับ ยิงภาพนี้ขึ้นไป ภาพนี้ ขอ 2 นิ้วหน่อย 2 นิ้วแบบนี้ อันนี้คือแบบ FTP แบบ sync เข้าไปในโปรแกรม Lightroom โดยอัตโนมัตินะครับ และทำการแต่งภาพนะครับ ผมยิงไปทั้งหมด 2 ภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาพจะวิ่งเข้ามาแต่งอัตโนมัติในโปรแกรม Lightroom หรือเปล่านะครับ ผมกดไปตรงนี้เมื่อกี้ 2 ใบนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็กำลังเรียก ภาพเข้ามาอยู่นะครับ นี่ครับ ภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นภาพ 2 นิ้วที่กำลังจะแต่งขึ้นไป นี่ครับ 2 ภาพครับกำลังจะอัพสู่คลาวด์นะครับ ข้อดีของมันคืออะไรครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็น Candid นะครับ ที่ต่อเอาไว้แต่งอัตโนมัติอีกหนึ่งเครื่องอีกหนึ่งกล้องนะครับ ก็สามารถส่งภาพเนี่ยไปให้ลูกค้าหรือว่าคนที่มาสแกนภายในงานนะครับ สามารถสแกนรับรูปอีกหนึ่งมุมมองได้เลยนะครับสำหรับกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือการต่อแบบ FTP แบบไม่ต้องมีสายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมขอบคุณครับ และเราไปเช็คดูจากหลังบ้านครับว่า ภาพขึ้นหรือยังในคลาวด์ของ SiKram ที่เป็นหน้าสแกนนะครับ นี่ครับ ภาพถูกทยอยขึ้นครับ ที่ผมเพิ่งกดลั่นไปเมื่อกี้